สวัสดีครับท่านผู้ชมอาจารย์ได้ขึ้นไปแล้วนะครับนี่เป็นไงครับตัวจี๊ดเดียวเลย นี่ครับ เราขึ้นเผาชายคลองครับ นี่มันมือเสือนะครับ นี่ปลาจริงๆ นี่ไงครับอาจารย์เจอ อะไรแล้วพ่นใหญ่ ได้ไหมอาจารย์ ฮะ มันไม่เอาอาจารย์ อาจารย์บอกได้ไม่กี่ใบครับท่าน มันยอดมีป่ะไม่มีมั้ง โอ้ยุงก็เยอะนะครับแถวนี้โอ้โห ยอมรับเลยท่านผู้ชม อาจารย์กระตุกทางแล้วครับ เป็นไงครับนี่ ฝีมืออันอันล้ำลึก เป็นไงครับเราขึ้นมะพร้าวอยู่ชายคลองครับยุงชุมเหลือเกิน อือหือดูความรกของมันครับ โอ้โหความหญ้าเยอะ เป็นธรรมชาติดีนะครับโอ้โหดูครับ จังก็ทำการรื้อนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวซูมให้ท่านผู้ชมได้ชมหน่อย อ่า อ่า อะไรครับโอ้โหนี่ครับ โอ้โหภาพสั่นลึกๆๆๆครับมือสั่นครับ นี่ไงครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตามอาจารย์ขึ้นไปเลย อ๋อ อ๋อ นี่ครับ อืม นี่ครับ อะไรอาจารย์ ล่างตรงไหนอะ จะลองโอ้ยเลยอะครับท่านผู้ชม เห็นบอกโดนเขาแล้วครับ แสดงว่าอยู่ในก้าอาจารย์ สวัสดีครับยามเช้าๆครับ ที่ป่าริมคลองโอ้โหนี่ครับรกขนาดไหนครับปื๊ดเลยครับ มองไม่เห็นต้นน่ะ ข้างล่างครับเห็นครึ่งครึ่งต้นน่ะ ท่านผู้ชมสวัสดีครับ ยามเช้าเช้าครับ ที่ป่าริมคลอง